หายไปไหนวะ เอ้ยเอาใหม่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 
เดิมเดิม
แม่แม่แม่ดูนี่ดิแม่แม่
เอาใหม่ ให้เร็วใหม่เร็ว
แม่
ช้าๆพี่พี่
แม่งซูเปอร์แมน
ยังมันจะกลับมาที่เดิม
เฮ้ยแชมป์หัวขาดเฮ้ยแชมป์หัวขาดมึงอะ แชมป์ไม่มีหัวเอามาแล้วมาแล้ว ดูแต่ละคนดีไหมมีไฮด้วยโย่
เฮ้ยไอแบบไอน่า รักนี้เขียนไงอ่ะ
like this คิว
พิมพ์ว่าอะไรนะ
ไม่รู้
ไอ้น่ารักอ่ะมาลองพิมพ์เย่ดูฮะ
อ่ะเต็มหน้าเลยนะ
ลองพิมพ์เย่ดูฮะลองพิมพ์เย่ดู
ทำไม่ได้อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เย่ เย่
นี่ไง
เย่เฮ้ย
นี่ไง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 นี่
คุณเติ้ล
อืม
ผมพิมพ์สระเอไม้โทดอเด็กได้คำนี้มา เย็ดเย็ด
เย่ อืม กำ กำ
บินบ้อง
<laughs>
เออ
กินข้าวก่อนนะฮะ
แชมป์แชมป์แชมป์
หึ
ดูใหม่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  แล้วก็มานอนขาอากาศเนี่ยนะ แชมป์ไปแชมป์ได้เวลาเล่นกายกรรมแล้วลงไปเร็ว คุณพีลุกมาเร็วคุณพีลุกมาลุกมาลุกมา
มันเดินเบียดได้อะฮะ
ลุกมาเร็วลุกมาลุกมา
อ่าเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยคุณคุณคุณเติ้ลในนี่เลยตีลังกากลับหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ เฮ้ยพีออกไปแชมป์ออกไป แชมป์พร้อมกันไหม
อะไร ตีไปเลย
เฮ้ยจ้า เอื้อเอื้อเหลือหนึ่ง
พี่ในฐานะที่นายตัวเล็กสุดลงไปเลย
ไม่ดีมั้ง
รอแม่งลงมา
เร็วๆ
นอน
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
<laughs>
อ่ะมาเร็ว เร็วนอนเนี่ยนอนแล้วเนี่ยผาดโผนนะเนี่ย
ลงมาดี
ผมจะไปกินข้าว
เดี๋ยวลงไปเลยเร็ว
รีบหลุดลงมาดิเร็ว
อุ๊บว
ๆนอน
ู
แอก ควันขึ้น
เหลือเหลือสี่สิบแปด
ควันขึ้นเลยทีเดียว
เฮ้ยตาผมแล้วเด้อ
ครับ ผมรอดูคุณอยู่แล้ว
เตรียมเตรียมปูไว้เยอะ
เตรียมปู
อะไรนะ
ลงลองมันลงมาจะได้ให้หนีบเร็ว
อยู่ไหนอะ
โอเค รอแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมถ่าย screenshot
ผมถ่ายวีดีโออยู่เนี่ยเร็ว
เดี๋ยว
เฮ้ยค้าง
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนเขายิงข้างบนอยู่
หนึ่ง
โดดลงมาดิ
สอง สามฮึบ เยอะอ้าว
เอาไหนอะ
เบอ <laughs> อยู่ไหนวะ
ไหนอะ
เฮ้ยฉันอยู่ไหนอะแชมป์
เฮ้ยผมโด
ไหนอะ ไหนอะ
ไหนครับ
ดลงมา อยู่ข้างบน
โดดมาดิ
ผมโดดลงมาแล้วนะ
เอา
โดดโดดไม่โดดไม่โดดไม่เมื่อกี้เห็นเงา
เอา
หนึ่งเอาใหม่นะ
แวบ
อ้าวทำไมเหลือแต่ชุดอ่ะเอ้ยไม่เหลืออะไรเลย
โอ้แม่ง
ดับอย่างเลย
เฮ้ยกูไม่เหลืออะไรเลย
กำ
ทำไมมันเหลือ
เอาสูงนะ
เฮ้ยแชมป์ทำไมเป็นอย่างนี้อะแชมป์
ดำเยอะ ไม่รู้มันไม่ หาย
เอาเฮ้ยทำไม
ทำไมมันเหลือแค่นี้แชมป์
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ชุดอะ
เอา โดดลงมาชุดพังอ่ะ
ไปว่ายน้ำชุดอะว่ายน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย
เลย
นี่บักบักบัก ดูดิดูขาดิ
ไหนอะ ทำไมผมตัวสูงกว่าคุณเนี่ย
อยากรู้ไหมครับ
เอ๊ะ โอ้โหใหญ่กว่ากันเยอะ
ไหนอะไรใครสูงกว่ามานี่ใครสูงกว่า อะไรใครสูงกว่า ใครสูงกว่า อ้าวเท่ากันเฉยเลย
ใครสูงกว่า
อยู่บนนะ
ใครสูงกว่าเอาไงเอาไง
ผมกินข้าวแป๊บนึง
โดโดใครต่ำกว่าดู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 ใครต่ำกว่าแม่ง แชมป์บอกแล้วกูขึ้นมาทำไมวะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
จ้าเลยจ้าเลยมาเนมาเนมาเน
ว่ายน้ำแข่งกัน ว่ายน้ำแข่งกัน
แล้วใครวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครอ่ะ
ใครมาช้าใครมาช้าเดี๋ยวนี้
ใครมาช้าแถวนี้เฮ้ยช้าใหม่ดิพี่
มันติดนะครับมันติดบั๊ก
กดกดกดเดินกดเดินไปข้างหน้าดิ เออท้องชายน้ำดิ
ช้าเนี่ยเห็นปะมันติดบั๊ก
ถอยมาถอยมาเออทำไมนิดนึงเนี่ยเนี่ยเราพิมพ์ดิ
ไม่ได้เอาค้าเนี่ย
ขา ข้าไม่ใช่ครับ
อ่ะมันไม่ได้อะในน้ำมันติดบั๊ก
อันนี้นี่เดี๋ยวมามามาเล่นตรงนี้เลยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ เออเล่นดิ เอา เอาหน้ามุดน้ำ เอาใหม่ดิ ไม่ไม่หา
ทำไม
เอ้ยลงนะ
ทำไมทำไม hunter แม่งเล่นอย่างนี้ได้วะ
เอาไม่ได้อะ fighter เล่นไม่ได้เหรอ
มันลึกเกินมันลึกเกิน มันลึกเกินไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ดูดูดูสัตว์น้ำสัตว์น้ำสัตว์น้ำเตะน้ำทิ้ง
อ้าว
เล่นเราต้องเล่นน้ำเราเล่นน้ำเราเล่นน้ำ เต็มหน้าเลยครับ
เอาทะลุไปเฉยเลย
เต็มหน้า
พี
มันน่าจะดำน้ำได้นะ
พี
ครับ
การโขกแบบรัวๆ
ไอ้โคมรัว
dynamic ก็ dynamic
ๆอะไรผมทำไมผมทำไมผมว่ายทะลุมาวะ
เอาเลย
โขกแล้วทะลุเลย
เฮ้ยเรือในตำนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นนะ
นี่ดูการเล่นท่าของเขาดู
ทำอะไรครับ
นี่การเล่นน้ำของ
มันเข้าได้อะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เป็นประตูวาร์ปอะไรไม่รู้
พุชน
คุณเติ้ล
นะ
คุณเติ้ลมาดูท่าว่ายน้ำผมก่อน นี่คือท่าว่ายน้ำที่เขาเก่งที่เขาว่าเขาได้ที่หนึ่ง
เฮ้ยเหยียบหัวเอ้ย ให้ดูใช่สัตว์น้ำสัตว์น้ำสัตว์น้ำดูนะสัตว์น้ำ
ดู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 
สัตว์น้ำสัตว์น้ำ
สาดน้ำสาดน้ำเนี่ยเอาตีนสาดเนี่ย
อู้
สงกรานต์ <laughs> คุณพีหายไปไหนวะคุณพีเนี่ยไหนวะ
เนี่ยเอาตีนสาด เนี่ย
พี
เอาเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไปอยู่ไหนวะ อ้าว
อยู่สะพานฝั่ง
บาทาทลา
ไปอยู่
เนี้ยฮะ
ลง
ทำไมข้างล่างอ่ะน่ะ
ผมว่าผมขึ้นบกอะนะ ทำไมมันถึงขาด
หาบั๊ก
เออ
นี่เดินมาทางนี้ดิเออเนี่ยเดินมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลอง
คุณเติ้ล ผมได้หัวคืนมาแล้วอ่ะ
นอน
ได้ ได้แต่หัว
นอน นั่ง
ไม่เอานอน
คาถาโพด้วยแม่ง
เออเออตกใจ
ตก เฮ้ยโดดไปนะบุ๋มโอ้โหทำไมโดดได้นี่มา พี่พี่ดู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 นะดูนะ ดูมันจะลงไปได้แค่ไหนนะพี่
ดึง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย
มันเด้งขึ้นอัตโนมัติเลย
อืม ดูในแมปดูในแมปดูในแมปดิ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่มีคุณไม่มีในแมปครับ
คุณก็ไม่มีในแมปครับ เออคุณมีอะครับ
พันโผล่โผล่โผล่อะ
คุณอยู่ทำไมที่ลุกอะครับหรือว่าคุณอยู่คุณอยู่ข้างบนวะช่างมันเถอะ
อยู่อยู่ข้างบน
ลงมาข้างล่าง อืม พอละพอละแม่งรั่วเยอะแล้วคลิปนี้ ไปละ
อ้าว